คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มเงินหรืออยากทำธุรกิจนะครับ มันจะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งสมัยก่อนตอนเด็กๆผมอยากจะมีเงินบ้าง เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยไปไหนมาไหนไปด้วยแท็กซี่นะครับเป็นเด็กม.ต้นมีเงินเยอะแยะมากมายเลยเรารู้สึกอิจฉาเราอยากเป็นแบบเขาบ้าง เพราะเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยจะมีคนไปล้อมเขา เราก็เลยอยากเป็นแบบเขา แต่เรามาดูว่าเงินต้นของเราคือการทำธุรกิจหรือการจบจากการศึกษาแล้วเราเป็นพนักงานเงินเดือนสตาร์ทเงินเดือน 15,000 อย่างเงี้ยคงจะเริ่มจาก 15,000 มั้งแต่มีกระบวนการอยู่อย่างหนึ่งเมื่อผมไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วผมกลับมาเนี่ยชั่วโมงสตาร์ททำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยชั่วโมงละ900 เยนสตาร์ททำงานญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ 70,000 บาทนั่นคือ 200,000 เยนพอผมเริ่มทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วผมเริ่มสตาร์ทเงินเดือน 200,000 เยนแล้วกลับมาเมืองไทยเนี่ยได้เงินเดือน 70,000 บาท กลับมาเมืองไทยผมเคยคิดว่าผมได้เงินเดือน 15,000 ก็โอเคแล้วถือว่าสูงแล้วแต่พอกลับมาเมืองไทยนะฮะรับไม่ได้กับการได้รับเงินเดือน 15,000 นั่นหมายถึงอะไรทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่สมัครงานที่จะมีเงินเดือน 15,000 20,000 ผมก็ไม่อยากทำ 30,000 40,000 ผมก็ไม่อยากทำผมจะทำงานอะไรที่จะได้เงินเดือน 70,000 เป็นอย่างต่ำนั่งคิดครับหาเมืองไทยหาไม่ได้ครับ 20,000 30,000 40,000 อย่างมากคนที่เป็นอาวุโส 40,000 50,000 แล้วรับไม่ได้ครับนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึง mindset หรือประสบการณ์ที่เราเคยอยู่ที่ญี่ปุ่นเราไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรเลยนะแต่เงินเดือนสตาร์ทแรก 70,000 ตอนเราอยู่ญี่ปุ่น ทำให้ผมคิดต่อว่าเราจะต้องหาเงินเดือนหรือหารายได้ที่จะต้องมากกว่า 70,000 ไม่งั้นเรารับไม่ได้ นั่นหมายถึงอะไรครับนั่นทำให้เราเนี่ยรู้ว่าตัวตนฉันน่ะสามารถทำงานได้มากกว่า 70,000 เพราะตอนอยู่ญี่ปุ่นขนาดเป็นเด็กพาร์ทไทม์ยังได้เงินเดือน 70,000 บาทนะนั่นคือทำให้เราเนี่ยปากกัดตีนถีบมากกว่าเดิมว่าฉันจะต้องหางานที่มันเหมาะสมกับฉันและมันมากกว่า 70,000 นั่นคือจุดเริ่มต้นครับทำให้ผมรู้สึกว่าถึงแม้ผมมาอยู่เมืองไทยผมจะต้องหางานหรือทำรายได้ให้มากกว่า 70,000 นั่นคือ mindset หลายคนคิดว่ามันช่วยไม่ได้คนรอบข้าง ฉันมีรายได้แค่ 15,000 20,000 ก็ถือว่าเจ๋งแล้วถือว่าดีแล้วคุณกำหนดรายได้ด้วยตัวคุณเองครับผมถามน้องๆว่าเงินเดือนเท่าไหร่ดีน้องบอกว่า 30,000 คงโอเคมั้งเพราะคนรอบข้างอยู่ในวัยของหนูประมาณ20 กว่า 30,000 ก็ถือว่าเยอะใครเป็นคนกำหนดคำว่า 30,000 คุณเทียบคนอื่น 30,000 คุณเทียบกับคนในประเทศไทย30,000 ถือว่าเยอะแต่เมื่อเทียบกับคนญี่ปุ่นหรือมาเทียบกับฝรั่งถือว่าเยอะไหมไม่เยอะเพราะนั้นคนฝรั่งหรือคนญี่ปุ่นถ้ามาทำงานในประเทศไทยถ้าเงินเดือนฉัน ต่ำกว่า 50,000 ฉันทำไม่ได้ต่ำกว่า 70,000 ฉันรับไม่ได้แต่ก็มีบางคนที่รับได้ครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการที่เรารับไม่ได้กับการได้รับเงินเดือนที่ต่ำเป็นสิ่งที่ดีอย่างนึงนะคนที่รับได้ไม่เป็นไรนะไม่มีถูกไม่มีผิดนะฮะ ถ้าคิดว่าตัวเองรับได้ตัวเองก็ทำเลยแต่ถ้ารับไม่ได้มันทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้นหาวิธีให้ที่ตัวเองจะต้องเรียนรู้มากขึ้นหาวิธีที่ตัวเองจะต้องหารายได้ที่มันใหญ่มากขึ้นหาวิธีที่ตัวเองจะต้องมี ความรู้มากขึ้น ถึงตอนนั้นคุณจะมีรายได้มากขึ้นเองครับ นั่นหมายถึงอะไรที่ผ่านมาถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเดียว หรือเราอยู่ในกลุ่มรอบข้างที่เรามีเงินเดือน 15,000 20,000 อยู่ตลอดเวลา คุณจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ มีคำพูดอย่างหนึ่งครับว่า เราจะยอมรับในสิ่งที่เราเป็นในตอนนี้ หรือบอกตัวเองไปเลยว่า ฉันสามารถเป็นในสิ่งที่ฉันอยากเป็นอันไหนดีกว่ากันครับ ผมพูดใหม่นะฮะ ฉันมีเงินเดือน 20,000 ก็โอเคแล้ว หรือให้บอกตัวเองว่า ฉันสามารถเป็นในสิ่งที่ฉันอยากเป็น คุณสามารถมีรายได้เดือนละแสนเดือนละ1 ล้าน ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณอยากเป็น ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณเก่งในระดับ 1 ล้านบาท คุณจะไม่พอใจในเงินเดือน 50,000 และถึงตอนนั้นคุณจะขยันในการเรียนมากขึ้น หาวิธีที่จะหาเงินเดือน เวลาเราไปสมัครงานนะครับ หาวิธีที่จะหาเงินเดือนที่มันใหญ่ขึ้น มีวันหนึ่งครับ สมัยก่อนผมเป็นล่ามตอนเด็กๆครับ ชั่วโมงละ 3,000 ค่าแปลนะชั่วโมงละ 3,000 ก็ถือว่าเจ๋งแล้ว พอผมเติบใหญ่มากขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมทำยังไงให้ผมเองเนี่ยมีความสามารถเดือนละ 1 ล้าน ค่าล่ามผมชั่วโมงละ 3,000 ไม่พอแล้ว แต่ก่อนมีคนมาติดต่อผม ชั่วโมงละ 3,000 ชั่วโมง 4,000 ผมโอเค แต่พอหลังจากนั้นแล้วเขาโทรมาหาผม ชั่วโมงละ 3,000 โอเคไหมผมไม่พอใจแล้ว เพราะผมใหญ่ขึ้นแล้วไง แต่แน่นอนครับ คุณจะใหญ่ขึ้นอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องทำตัวเองให้มีความรู้ใหญ่กว่าค่าล่าม 3,000 คุณต้องทำตัวให้มันใหญ่กว่าค่าตัวของคุณ 3,000 ทำยังไงให้คนง้อคุณ ทำยังไงให้คนขอร้องคุณมาทำงาน แล้วเขาจ่ายเงินคุณในราคา 100,000 หรือ 1 ล้านได้ นั่นคือคุณจะต้อง พัฒนาตัวคุณเอง ก่อนอื่นคุณต้องมี mindset ว่าคุณเก่งกว่าคุณในวันนี้ คุณต้องมี mindset ว่าคุณมีความใหญ่มากกว่า 100,000 คุณมีความใหญ่มากกว่า 1 ล้าน ตรงนี้อาจจะยากหน่อย คุณต้องมานั่งคิดก่อนว่าฉันใหญ่กว่านั้นเสมอ ถ้าคุณคิดว่ามันใหญ่เสมอเนี่ย งานเล็กๆ งานธรรมดาฉันจะไม่รับ งานอะไรที่จะรับได้คืองานบริหาร หรืองานที่จะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเอง ลองเอาไปคิดดูครับ ถ้าสาระนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆช่วยแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อนๆจะได้เรียนรู้วิธีการทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราจะเปลี่ยน mindset เปลี่ยนข้างในได้ รู้ know how รู้วิธีการแต่ทำไม่ได้ เพราะข้างในเรายังเปลี่ยนไม่ได้ ก็คือรากแก้วที่อยู่ข้างในเรามีปุ๋ยอะไรโพแทสเซียมฟอสฟอรัสหรือแคลเซียมที่เราจะต้องแก้ไขครับ ต้องฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ เป็นการทบทวน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับ แชร์ให้กับคนรักของเราด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่แอดไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มาและสแกนมานะครับ